สวัสดีค่ะ พบกับช่องดินหวาน ชาแนลค่ะ มื้อนี้บรรยากาศแลงๆ ค่ะ ในวันที่ฝนกำลังจะตกค่ะ อากาศครึ้มพี่น้องเอ้ย มันว่าหน้าหนาว อยู่ทุ่งนาพี่น้อง อันนี้หนองปลาพี่น้อง สูบมื้อวานนี่ ยังบ่หมดอยู่ ฝนตกก่อน เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง พาลูกมานาพี่น้อง อยู่นาก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจพอเพียง เหลือแต่ปลูกผัก ยังบ่ได้ปลูกพี่น้อง เลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่พี่น้อง พี่น้อง กำลังค่ำ อุ้ย บรรยากาศดีหาย งามบ่พี่น้อง ท้องฟ้าที่สวยงาม บรรยากาศสดชื่นมากค่ะพี่น้อง